การชำระเงินนะครับที่ทำให้การโอนหรือการชำระเงินเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ เราก็สามารถสร้าง innovation อะไรขึ้นไปบนเงินที่มีการโปรแกรมตั้งเงื่อนไขไว้ได้นะครับเป็นการทำให้เราสามารถทำเงินให้มันสามารถถูก target ที่เราต้องการให้เงินเนี่ยไปได้ ในส่วนบริบททั่วๆไปแล้วกันนะครับก็ programmable payment เนี่ยมันคือการชำระเงินนะครับที่ทำให้การโอนหรือการชำระเงินเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ อย่างเช่นเราอาจสามารถกำหนดเงื่อนไขไว้ล่วงหน้า เมื่อเงื่อนไขตรงนั้นเนี่ยมันได้รับการครบถ้วนตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยมันก็จะมีการ automate ต่อไปได้นะครับถ้าเกิดอย่างเช่นเรายกตัวอย่างให้มันได้เห็นภาพชัดเจนเนี่ยสมมุติว่าเรามีการโอนเงินปกตินะครับทีนี้เราบอกว่ามันต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขว่าสมมติของถึงปลายทางแล้ว แล้วมันก็มีการส่ง trigger เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะมีการ trigger ให้ระบบที่ตรงกลางเนี่ยสามารถปล่อยเงินให้กับผู้ขายได้ทันที ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อาจจะใช้เทคโนโลยีหลาย ๆ แบบ หรืออาจจะใช้เทคโนโลยีหนึ่งก็คือบล็อกเชนได้ การที่บล็อกเชนเนี่ยมันก็จะได้เปรียบในส่วนเรื่องของความโปร่งใสตรวจสอบได้ เช่น สมมติถ้าเราใช้ smart contract smart contract อาจจะมีสามารถตรวจสอบได้ครับรวมถึงการที่เราสามารถเขียนโปรแกรมเข้าไปแล้วมันให้มีความ flexibility เพิ่มมากยิ่งขึ้น เราก็สามารถสร้าง innovation อะไรขึ้นไปบนเงินที่มีการโปรแกรมตั้งเงื่อนไขไว้ได้นะครับอย่างเช่นหรือเราอาจจะมีการควบคุมว่าเงินนี้สามารถไปได้เฉพาะคนนี้เท่านั้นเงินนี้ไม่สามารถใช้ที่นี่ได้ ก็เป็นการทำให้เราสามารถทำเงินให้มันสามารถถูก target ที่เราต้องการให้เงินเนี่ยไปได้